เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงอีกหนึ่งคู่หลังจากที่มัดหมี่พิมดาว ประกาศปิดฉากรักกับอดีตแฟนหนุ่มวินภวัฒน์ผ่านโซเชียลกลับมาโสดอีกครั้งทำเอาแฟนๆและคนบันเทิงแห่ส่งกำลังใจ และติดตามหาสาวมัดหมี่กันเป็นจำนวนมาก มัดหมี่พิมดาว ปิดฉากรักแฟนหนุ่มขอมุ่งมั่นกลับมารักตัวเอง ล่าสุดสาวมัดหมี่ได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง โดยขอบคุณทุกความห่วงใย พร้อมระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Thank you everyone who has been trying to reach me and check on me. I am very touched by all of your concern and love. I am doing fine and would like to have privacy at this moment to work on myself. Apologies in advance if I cannot reply you one by one. Thank you once again. With love and light, MUTMEE. ขอบคุณทุกคนที่พยายามติดต่อฉัน และตรวจสอบฉัน ฉันรู้สึกประทับใจมากกับความห่วงใยและความรักทั้งหมดของคุณฉันสบายดี และต้องการความเป็นส่วนตัวในขณะนี้ เพื่อจัดการกับตัวเองขออภัยล่วงหน้าหากไม่สามารถตอบทีละคนได้ขอขอบคุณอีกครั้งด้วยรัก และแสงสว่างมัดหมี่ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ไปยังสาธารณะแล้ว สาวมัดหมี่ได้ปิดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นโพสต์ดังกล่าวอย่างไรก็ตามหลายคนยังคงห่วงใย และส่งกำลังใจให้สาวมัดหมี่ผ่านโพสต์อื่นๆของเธอกันมากมาย